นี่ฉันคิดไปเองหรือว่ามันไปเพาะกล้ามมาเนี่ย
ล้อกันเล่นใช่ไหมเซริสวาเติมพลังให้กิ้งก่านั่นเต็มที่
ถูกเห็น
โอ้ไม่ ระดับรังสีก็อดซิลล่ากำลังจะพุ่งทะลุเพดานอีกสิบสองนาทีมันจะปล่อยความร้อนนิวเคลียร์ออกมา
หมายความว่ายังไง
บอกแล้วอีกสิบสองนาทีสนามของทีมเรดซ็อกจะราบเป็นหน้ากลองแน่
โอเคพวกเราต้องไปหาเครื่องออก้ากับแมดิสันแล้วก็รีบออกไปจากที่นั่นซะไม่ว่าสลิตว่าทำอะไรกับก็อดซิลล่ามันได้ผลดีเกินไปมันกำลังจะปะทุเหมือนกับระเบิดปรมาณู
รับทราบเตรียมนำเครื่องลง